สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมครับเก่ง พี ซี Gamer และนี่คือ My Club ครับผม ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยครับ เลยยังไม่ได้ทำแมตช์อัปเดตให้นะครับ แต่ก็ยังมาทำคลิปเปิดบอลสั้นๆให้ได้ชมกันก่อนนะครับ ดูเพื่อไม่ให้ ห่างหายกันนานเกินไปนะครับ นี่ก็คือมีเงินอยู่แค่ สองหมื่น จี พี ครับ แต่ว่าอยากเปิดบอลอีกแล้วฮะ สัปดาห์นี้ก็ยังคงเป็น UEFA Champions League กับ Team of the Year สองพันสิบห้า นะครับ ซึ่ง เราก็มีลุ้นนะครับ เปิดบอลดำนะครับ แล้วคนถามว่าทำไมพี่ถึงอยากได้บอลดำ ว่าบอลดำเนี่ยค่าสัมประสิทธิ์ของนักฟุตบอล เอ้ยไม่ใช่สัมประสิทธิ์ที่ค่าพลังของนักฟุตบอลนะครับ ค่าความสามารถเฉลี่ยรวมกันแล้วมันจะเหมือน แปดสิบเอ็ด ขึ้นไปหรือ แปดสิบ ขึ้นไปนี่แหละนะครับ ถ้าเป็นบอลทองเนี่ยมันก็จะมีความเก่งน้อยลงมาหรือว่าประมาณว่าแบบค่าพลังประมาณถึง เจ็ดสิบเก้า อะไรประมาณนี้ครับ ตามที่ผมเข้าใจนะครับ ซึ่งบอลทองบอลทองเนี่ยมันก็จะให้นักเตะที่ไม่ดีเท่าบอลดำนั่นเอง ฉะนั้นแล้วเราไปลุ้นบอลดำกันครับในคลิปนี้ครับผม โอเคครับ จ่าย หนึ่งหมื่น จี พี นะครับ ผมเสีย <laughs> ลงทุนอีกแล้วครับ คลิปนี้คงจะเปิดคนเดียวนะ โอเค ความตั้งอกตั้งใจในการที่จะหาโรนัลโดครับ <laughs> โอเคครับ ขอบอลดำมาเป็นใครก็ได้ครับผมมาละ แถวนี้แหละ อย่าทองก็พอครับ โอ้โห ใครก็ได้ครับ ผิวดำๆอีกแล้ว โอ้โห เห็นหน้าเราเศร้าจัง เฮ้ย เคซุส นาบาสครับ โอ้โห ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยครับ กองกลางครับ อยู่ที่ฝั่งริมเส้นฝั่งขวาครับผม เคซุส นาบาส ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ โอ้โห ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ พี่แกก็ ดีอะครับ <laughs> มันต้องดีสิครับ ผมได้แต่แมนซิตี้กับแอตมาดริดครับ ไม่ค่อยได้ของเรอัลมาดริดกับไบเยิร์นมิวนิกเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะเปิดไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้ครับ <laughs> โอเคครับ แอดเขาไปสู่ที่ My Club Member ก่อนนะครับ นี่เลยครับ เคซุส นาบาส ครับ แหม ก็ถูกใจไปเลยครับ ถ้าอีกสักหนึ่งคนนี่จนเลยนะฮะ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อน เอาไว้แต่เท่านี้ครับ ต่อทุนไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะไปขายนักเตะอะไรทีแล้วไว้มาเปิดกันในคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมเสมอมาครับ ช่วงนี้ยังไม่ว่างก็เลยทำคลิปเปิดบอลล่วงหน้าไปก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ